สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของนิสสัน Teana J สามสิบสอง นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อสี Hyper นะครับจะเป็นอีกหนึ่งล้อนะครับที่ยอดนิยมมากๆเลยนะครับของนิสสันเทียน่า นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคห้ารู มาตรฐานนะครับใส่แล้วได้กับรถนิสสันห้ารูทุกคัน
ของหนูเป็นของหนู
นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับที่ก้านนะครับอย่างแรกเลยให้ดูก่อนเลยนะครับเห็นไหมครับเขียนเลยนะเทียน่า นะครับ สองจุดศูนย์ slash สองจุดห้า slash สามจุดห้า นะครับอันนี้ก็คือหมายความว่ามันใส่ได้กับรถเทียน่าแทบทุกรุ่นเลย นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีตา นิสสัน เห็นไหมครับนิสสันนะ นิสสันแล้วก็ขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้านะครับตัวนี้ล้อแท้นะนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับผมอ่าให้ดูก่อนนะ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานที่ผมบอกไปนะครับของนิสสันทุกคันสนใจสอบถามได้นะหน้าร้านเราเป็นตรงสีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตร ไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมา นะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ